สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับอาร์ตครับเราอยู่กันที่รถยนต์มือสอง Oat-Art Home Car ที่ชลบุรี
วันนี้เรามีรถทีเด็ดมาเสนออีกหนึ่งคันเป็น Toyota Fortuner TRD ขับเคลื่อน4ล้อปี 2018 ราคา 1,360,000 บาท มีส่วนลด 30,000 บาท แล้วเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันครับ รถทุกคันของ Oat-Art รับประกันตัวถัง 100% ไม่มีชนหนักตัดต่อตัวถังน้ำท่วมไม่แท้แน่นอน
ตรวจสอบพบเจอรับซื้อคืนจ่ายเงินคืนเต็มจำนวนและค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท มาดูกันครับว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหน หัวน็อตเดิมไม่เคยมีถอด รถฝากระโปรงซีลเดิมทั้งหมด สติกเกอร์แก้มขวาแก้มซ้ายอยู่ครบคานหน้าเดิมทั้งหมด ซีลประตูขวาเดิมทั้งหมดหัวน็อตไม่เคยมีขยับ ประตูหลังขวาเดิมทั้งหมดหัวน็อตไม่เคยมีถอด น็อตฝากระโปรงท้ายไม่เคยมีถอด ซีลฝาท้ายเดิมทั้งหมด ช่องรางน้ำซีลเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ คันนี้พิเศษสุดยางอะไหล่ไม่เคยลงดินสติกเกอร์โรงงานประกอบอยู่ครบ ประตูหลังซ้ายเดิมทั้งหมดหัวน็อตไม่เคยมีถอด ประตูหน้าซ้ายเดิมทั้งหมดหัวน็อตไม่เคยมีถอด confirm ครับ อาร์ตขอ confirm ครับรถคันนี้ตัวถังเดิมทั้งหมดตรวจสอบเจอจ่ายค่าเสียเวลาให้ 100,000 บาท ตัว TRD มีเฉพาะเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีแรงม้าอยู่ที่ 177 แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด
TRD แม็กต้องเป็นขอบ 20 ปี 2018 ขึ้นต้องเป็นบันไดเทาและดิสเบรก4ล้อเท่านั้น คันนี้ไม่ 60,000 กว่ากิโล ผมแถมยางใหม่ให้ 4 เส้น พร้อมใส่ทันที คันนี้ TRD ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงาน และเครื่องเสียง JBL Subwoofer ที่มีเฉพาะ TRD เท่านั้น ภายในของเจ้า TRD จะเป็นเบาะสีดำแดง พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยเคฟล่า ชุดเครื่องเสียงจะเป็น JBL พร้อมลำโพง 11 จุด เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และที่สำคัญระบบจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า คอนโซลสวยอยู่ในสภาพเรียบร้อย พร้อมระบบ navigator นำทางที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ก็ขอฝากเจ้า Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ไว้อีกหนึ่งคัน ลูกค้าท่านใดสนใจโทรหา 081-890-3370 โอ๊ตครับ
086-026-4069 อาร์ตครับ อย่าเอาระยะทางมาเป็นอุปสรรคในการที่ท่านจะซื้อรถสวยๆ สักหนึ่งคัน
อยู่แค่ไหนก็ไปถึง
ใช่ครับ
สวัสดีครับ